อันนี้สาธิต ไฟ feedback ที่กลับนะครับ ขั้วบวกสีแดง จี้ที่สีแดง ขั้วดำจี้ที่สีดำ ตั้งมิเตอร์สเกล DC 0.5 เวลา หมุนที่ใบพัด เวลาที่หมุนที่ใบพัด จะเกิดกระแสครับ จะเกิดกระแส เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อันตรายมากเวลาล้างแอร์